คำเตือน เนื้อหาที่ท่านกำลังจะได้รับชมภายในวิดีโอนี้อาจมีคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นแล้วควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอาล่ะต้องดูซองไว้ไอหินอุกกาบาตที่ที่กู mark ไว้นี่ไม่มีใครขุดใช่ไหมนะ
อย่างนะ
ถ้าจะทำอนุบินี่ต้องใช้อะไรมั่ง
ลองไปดูสูตรคราฟมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดเทลโลก่อน
เอ้า
อ้าว
โดนไอรอนกูเลมตีอะ
มึงไปซ่ากับพี่ใหญ่ทำไมวะน่ะ
มันจะ
ไอชิ้นนี้ลองพลังไงไอ้สัตว์
<laughs> อ๋อตัว
แต่แปลกนะที่ใช้โอเคกูกำลังจะถามเลยว่าใช้สแตนตีแล้วไอรอนโกเลมไม่สวนไอ้เหี้ย
มันเอาง่ายคือติดสตันอ่ะไอภูเขาตรงนั้นนี่มีเหล็กด้วยเหล็กเต็มไปหมดเลย
ตัง
ภูเขาที่ใหญ่ที่สุดกว่าเอเวอเรสต์ซะอีกอ่ะ
The end. Now I'm left wondering. I never wanted this path, covered in
เออ
อืมก็ว่า
ก็จริง อ่ะไหนๆ
อ้าย
แต่เรา
ก็
เพิ่งดู
แต่ไม่ใช่ว่าเรามาเล่นหวังนี่เพราะเราแค่จะจัดการ Ender Dragon ไม่ใช่เหรอวะมันไม่ใช่ mod ใหญ่นี่ mod เนี่ย
ก็ใช่
อืม
เอาล่ะหลังจากนี้ก็ผมได้ทำการทำฟาร์มข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วเราหวังว่าหลังจากนี้เราจะไม่มีปัญหาเรื่องอาหารการกินของเราเป็นอีกหลังจากนี้อะนะ
มันนี่
ไปนรก
แล้วก็เด็กน้อยนี่
จุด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 โอเค
เอ้า แล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ยมึงไม่ไปนอนกับเขาเหรอไปนอนดิไป
ไม่นอนอยู่
เออ ปัญหามีปัญหากับชีวิตเนี่ยนี่เราจะใช้ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นฐานจริงๆเหรอวะเนี่ยนี่มันเรียกว่าบ้านไม่ได้ด้วยซ้ำเลยเนี่ยแต่การมีบ้านสวยๆอยู่ไปกูว่าเดี๋ยวก็คงจะโดนสแตนเออผู้ใช้สแตนที่มีเดอะซันจัดการบ้านเราแล้วก็น่าจะเหลือแต่ขี้เถ้าไอ้เหี้ย
ต่าง
นั่นแหละ
โดนเป่ากว่า มันก็เจอแล้วผู้ใช้สแตนอ่ะ
นี่จัดการมันเพอร์เฮด
เออ
เฮ้ยเดอะซันมาจากไหนอีกอะ
อ๋อนี่ the fuck อ่ะ
โอ้กูเจ็บแดดหนีก่อน
เฮ้ยอืม เออบ้าไฟไหม้บ้าไฟไหม้เดี๋ยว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 
โอ้ยอย่าอย่าตายอย่า
โอ้ยมันถือลูกธนูสแตนด้วย
โอ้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 ไหวปะน่ะ
กิน
เนาะแต่ที่แน่ๆเลยนะว่า
เจสี่น้ำหมดอดล้างตูดโอ้โหนี่ ฉันเห็นต้นไม้ถูกเผาด้วยไฟของเดอะซันเป็นรอบที่สามของ mod นี้แล้ว แต่ก็ต้องขอบคุณมันแล้วกันนะที่มันได้ทำการเคลียร์พื้นที่บางส่วนไป
ถ้ามันกว้างขึ้นหน่อยแล้ววะ
ให้มันดูโล่งหูโล่งตาโดยที่พวกกูไม่ต้องมานั่ง เออรกซ้ายตะวันเบ่งบานฉันเจอผู้ใช้สตาร์แพลตินัม
แล้วมันก็โอล่าใส่คุณ
โอ้ย
แล้วเขาก็พูดว่ายาเลยาเลตาเซ
จัดการมัน โอ้เดี๋ยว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 ผู้ใช้เออโพโพเฮส
โอ้ยฝนตกพอดีเดี๋ยว เนี่ยจุดอ่อนของเดอะซันมาละ ไหวไหมพี่เอ้ย
โอ้ย โดนปัจจัยโดนปัจจัยรอบข้างโอ้ยกูโดนมันโอล่ามา
<laughs> โอ้ถ้าถ้าไอโอไอสตาร์นั่นมันโอล่าแบบกี่ดาวนะมึงมึงโดนแน่ แน่ฝนตกครับ
เฮ้ยฆ่าได้แล้ว
โอ้ตรงนี้เพียบเลยผู้สแตน
บอกเลย
ทะเลทราย
ผลรวมผู้ใช้สแตนดีโอที่สร้างดีโอที่ส่งมา
เอ้ากู ก็ยังให้มันกินไม่ได้อยู่ดีวะ
น่าจะเนี้ย อืม
ทะเลทรายศูนย์รวมผู้ใช้สแตนนะ
กูก็ปกป้อง กูก็ปกป้องเมืองปกป้องหมู่บ้านไว้ก่อนตอนนี้
นั่นไงฉันเห็นตัวที่มีสแตนแล้ว ทางกลับกันแล้วฉันว่าไม่เข้าไปใกล้ดีกว่า
<laughs> โอ้ยเหี้ย
เอ้ย
กำลังพูดเลยกำลังไปช่วยแล้วสักพักบอกเออฉันไม่ไปดีกว่าไปเลย
ตรงไหนกันวันเนี้ยมีพลังสแตนจัดการมันสิ
อย่างโอเคถ้าไม่ใช่ว่ามึงได้ได้คล้ายๆเหมือนมึงนะเหี้ยงอนงอกอะ
เฮ้ยได้แล้ว ไอ้ยา Enderman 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 เตะ มันไปเตะ Enderman Enderman แล้วมันเตะก็
Enderman
ฉันจะตายแล้ว
เหตุการณ์นอนสตาร์ไม่ใช่ Enderman แม่งขึ้นมาในหัวกูเลย
อืม ดอกสุดท้ายแล้วเว้ย
เตะลงน้ำ
กำลังสตาร์ ตอนนี้เหมือนกูเป็นสภาพเหมือนแค่เบจิต้าที่อยู่ตากฝนตอนเนี้ย
เราไปขุดอุกกาเราไปขุดแร่จากหินอุกกาบาตอีกที่หนึ่งก็ได้นะมันเนี่ย
ไปที่ที่กูจุดม้าไว้อะมาไว้เรียบร้อยละส่งมาแล้ว
ลบตัวตนมัน
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไอ้สัส
เจอเจอ skeleton มี
นั่นแหละ
the world Shadow the world อยู่บนในในหมู่บ้าน
อ่ะเดี๋ยวกูจัดการเองตัวสุดท้ายแล้ว ไหนปะ
ไหนของมันวะ หาย เอ้า มึงหายไปไหนของมันวะ
รีสปอนแล้วมั้ง
เอ้าแถวนี้หรือเปล่า
ถ้าไม่อยู่จ้องหน้ามันไม่ไม่พอมันไม่มาอยู่ให้เห็นหรอกไอ้เหี้ย
อ้าวซอมบี้
โอ้ย
อืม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 
ต้นตีน
โอ้โหลบหายไปเลยเหี้ย โอเคปัญญาเราไปเอาแร่จากหินอุกกาบาตอีกที่หนึ่งดีกว่าไป ส่วนคำอย่าเปลี่ยนสแตนมึงก็เอาลูกลูกศรที่มันที่เก็บไว้ให้สีในกล่องเอาไปปักเลยก็ได้
อือฮึเดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าถ้าแต่ไม่ถูกใจก็เดี๋ยวกูค่อยเปลี่ยนทีนึง นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยลูก เอ็น พี ซี จะเดินเข้าประตูนรกละ
ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับกูไม่ค่อยทันด้วย
ชีวิต ไม่รักชีวิตแต่ก็ อยากไปเดินเล่นกับ
มันก็รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไปนานๆแต่คนในหมู่บ้านจะหายไปแล้วมันจะไปโผล่หน้าในนรกกันหมดเลย
<laughs> อ้าวสวัสดีเด็ก <laughs> เด็กงงเอ้ยคุณพี่ทำอะไรกันอยู่ฮะ
กำลังจะลักพาตัวมึงเข้าแคปซูลไงไอ้เหี้ย
แล้วลูกกูหายไปไหนแล้ว พอไปเห็นพอไปเห็นพอเห็นไอ้แฟนกำลังกำลังกำลังกำทำจำเราใครน้องอยู่
เอาล่ะเปิดศักราชไปนรกครั้งแรก
<laughs> เปิดทีแม่งเจอแน่เจอดีแน่ดูตรงนั้น
เจอแหละ
อืม เกิดในพื้นที่
ไอ้ Wither Skeleton
เฮ้ยโหเจอ skeleton ใช้วานิลาไอเอ้ยครีมไว้เหี้ย
ระวังด้วยแล้วกัน ไม่ใช่ว่ามันพลาดได้ทุกอย่างเลยถ้ามันลบประตูได้นี่คือโอ้โห อดอดกลับ overworld เลย
โอ้โหโห
นั่นไงครับ
ปะดา
เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ตัว skeleton ที่อีกฟรีนั่นนะไม่ได้ถ้ามันไม่ใช่ skill นั้นนะ skill แล้วของหายเลยนะ
ก็มันใช้ skill นั้นมาใส่กูอ่ะ
ไอ้เชี่ยพี่กรีนมี
โอ้โห
Go Experience
โกริโตเอ็กซ์เพรสเลพิม
โอ้ยมึงอ่าเดี๋ยวแล้วแต่กูจะสาบแช่งมัน
เดี๋ยวกูขอ
นี่ไงไหนๆเราก็ไปประตูนรกได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาปราสาทอันนี้ ปราสาทเนเธอร์ไรท์
เตียงตัวเปล่า เดินตัวเปล่า
ที่จริงมีเพชรสองเม็ดเราก็ควรที่จะเอาไปทำโต๊ะ enchant ไม่ใช่หรือไงวะ
กูโดน Piglin กับ skeleton จับทีกัน
<laughs> We all we all use power of friendship อะ
<chuckles> พลังแห่งมิตรภาพ
ใช้ power we all use power of friendship อะไรเงี้ย
หนูกลายพันธุ์กับฝูงหนูมึงเป็นเพื่อนกันได้อย่างไร
ได้ปลามาสองตัว
Piglin มันไม่ใช่ซอมบี้หมูไม่ใช่มันคือหมูเฉยๆนะ
ก็ Piglin Piglin ใช่ปะ
ใช่ Piglin ไม่ใช่ซอมบี้ไม่ใช่ซอมบี้ Piglin นะอ่ะนี่เจอแล้ว
I once had a home as well, although it's long gone now. Walking through these empty halls makes me remember it. Smiling faces everywhere, warmth was all around me. I lost it all in the end, now I'm left wondering.
เอาละหลังจากที่เราได้หินอุกกาบาตมาแล้วสี่ก้อนเดี๋ยวก็จะนำไปเผาเพื่อทำเพื่อผลิตเป็น Stand Arrow อีก หกดอก
บาม่า
อะไร
บ้านไฟไหม้ไอ้สัส
เฮ้ยบ้านไฟไหม้ บ้านไฟไหม
โอ้ยเ
้ โอ้ไหม้หมดแล้วไหม้หมดแล้วโอ้โหไล่ไหม้หมดแล้ว
อืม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 โอ้โหแม่งเผาทั้งฟาร์มโอ้โห ว้ายแม่งลามเร็วมาก
บันไลแล้วบันไลแล้ว
เฮ้ยคุณพี่กำลังนอนอยู่เฮ้ย
นี่นี่ก็นอนไม่รู้เฮียอะไรเลยสัส
โอ้ย วู้เกือบแล้ว <chuckles>
ไม่เกือบนะข้างบนนี่ก็โดนถอนขนเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ก็ใช่ เดี๋ยวค่อยมุนมุนาลาบ้านเขาเอง
อยู่กับกูนี่ไงเฮีย สิบเก้าชิ้น
แลคุณเหลือประมาณสี่หลอดแล้วครับอ่ะ แต่ไม่เป็นไรแย่งเนื้อไว้ละ แต่แค่เดียว
หาผู้ช่วยสแตนอีกคนเดียวเนี่ยอีกคนเดียวดิคนเดียวดิคนเดียวอะ และไอตัวที่ชอบส่งมา ก็ชอบเป็น โพเฮดกูฆ่าไม่ได้ก็ยังเป็นตัวอะไรไม่รู้โหดอีก มันไม่ยุติธรรมสำหรับเราเลยอ่ะ ภารกิจในคืนนี้ฉันจะต้องตามหาผู้ใช้สแตนให้ได้เพื่อที่จะได้วิวัฒนาการสแตน Purple Head ของฉันให้เป็น Destruction ให้ได้
ที่แน่เลยเดี๋ยวกูอาจจะอาจจะเป็นจะเป็นผจญภัยด้วยการ เหมือนซอมบี้พิลินตัวนั้นมันหายไปแล้วน่าจะเข้าประตู
เอ้ยเจอแล้ว Enderman White Snake
อุ้ย ฟักไข่มาสองอันเร็ว อ้าวไม่เกิดสักตัวเลย
โอ้ โอ้เชียโดนมันต่อย หุย โอ้โอ้ โอ้ยเหี้ยเกมไอ้ skeleton ในเกมนี้แม่งธนูโคตร aimbot เลยอะ เออ
มันตกเออ
โอ้ยทำอะไรวะทำไมอยู่ๆเซิร์ฟก็กระตุกแล้ววะ
เออก็ว่าอยู่ โอ้ซอมบี้สวัสดีครับพี่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เดี๋ยวกลับบ้านไปคาบไปตกปลาดีกว่า
โอ้เรียบร้อยค้างเป็นโอ้มันเริ่มค้างแล้วว่ะเซิร์ฟอ่ะใครทำอะไรวะ
ไปตกปลา โอ้ย
กูค้างเป็นช่วงเป็นช่วงเลยเนี่ยเซิร์ฟหน่วงแล้วเนี่ย
เซิร์ฟหน่วง อ่ามีแค่ยังไหมโอเคนี่เจอละ
เอ้า
โอ้ What the fuck อะไรวะ
ไอ้เหี้ย โอ้เรียบร้อยความพยายามกูตั้งนานหายหมดเลย กูจะเลื่อนเมาส์ไปหาดิน แล้วดินกูมันอยู่ช่องมันอยู่มันอยู่ช่องหนึ่งแล้วลูกธนูมันอยู่ช่องเก้าคือคือช่องสุดท้ายสุดของ
เออ
item แล้วเมาส์กูมันลื่นไงแล้วกูก็ไม่หันได้แบบเล็ง กูก็เลยกะว่ากูกูลงหลุมไงกูอยู่ในหลุมกูกะว่าจะวาง กูกะว่าจะวางอะไรนะบล็อกดินเพื่อต่อตัวเองขึ้นไปแต่เมาส์มันลื่น กูก็เลยเลื่อนไกลแทนที่จะอยู่ช่องหนึ่งอ่ะมันเลยทะลุไปอยู่ช่องเก้าโดนลูกธนูสแตนแล้วกูก็ปักธนูใส่ตัวเอง
และและตัวที่ได้คือ
สตาร์พินัม
โอ้โห
เฮ้ยกูเพิ่งเห็นว่ะว่าบางตัวมันมีท่ายืนเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครมันเองด้วยว่ะ
ใช่ใช่มันมีบางตัวที่มันอย่างคิลเลอร์ควีนนะกูเคยเห็นอยู่
กู
เดี๋ยวตก
ฉันอุตส่าห์ตั้งนาน ทำไมแกถึงทำแบบนี้กับฉันน่ะ
เออ ได้ไปในนี่
สิ่งที่พยายามมาหายหมดเลยแล้วกลายเป็นสตาร์พินัมอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย
โพให้บอกลาก่อนนะเราจะได้เจอกัน
บ้า